สวัสดีค่ะ พบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ วันนี้ไทบ้านจะพามาโชว์ทุ่งนาข้าวขาวหอมมะลิ สุดลูกหูลูกตา ที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวข้าวก็ออกรวงอลังการเลยพี่น้องโอ้ยมีแต่ห่วงเขาใหญ่ๆช่วงนี้ลมหนาวมันก็สิมาพัดแห้งค่ะเฮ็ดให้ต้นข้าวล้มพี่น้อง ก็เป็นธรรมชาติเนาะของธรรมชาตินี่แหละค่ะ เวลาย่างไปทุ่งนาช่วงนี้เนาะก็สิหอมกลิ่นใบข้าวพี่น้อง ในในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะ เบิ่งแล้วคิดถึงบ้านเราบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็มีความสุขเนาะ เบิ่งติล่ะ ทุ่งข้าวหอมมะลิสุดลูกหูลูกตาจ้า ข้าวออกฮวงเป็นพวงกลม ถูกสายลมลมเป็นลาว จักว่าเป็นลมหนาว หรือลมหยังน้อแม่ป้า มาคือว่าดอกพัดแฮง ก็สีข้าวลมแบบลมหนาวเดือนตุลานะพี่น้องถึงตอนนี้ ขอถ่ายรูปเช็คอินที่ทุ่งนาป่าข้าว ทุ่งข้าวขาวหอมมะลิสักนิดหนึ่งเด้อค่ะมาดูสายน้ำไหลปลาเต็มเลยจ้าพาชมบรรยากาศน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาจ้า อันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะคะ ออกจากสระน้ำเด้อพี่น้อง น้ำเพิ่นท่วมสระมันก็สิโลนออกมาทุ่งนาป่าข้าว ปลาที่อยู่ในสระก็สิบื้นออกมาตามกระแสน้ำนี่ล่ะค่ะ แต่นี่เพิ่นบ่ได้ใส่โต่งอะเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยให้ปลาแบบวิ่งว่ายกันนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแดดร่มลมตกจ้าพี่น้อง ช่วงห้าโมงหกโมงเย็น เราจะเห็นแสงสีทองทั่วท้องทุ่งข้าวหอมมะลิศรีสะเกษตอนนี้บรรยากาศหนาวมาแล้วเด้อค่ะ นี่ก็บรรยากาศหน้าร้านเสริมสวยพิสุทธาจ้า ตรงไปด้านนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านของบ้านนาหนวลเนาะ ตำบลจานแสนชัยอำเภอห้วยแคนจังหวัดศรีสะเกษบ้านของไทยบ้านบันเทิงโชว์จ้า อยากสวยอยากหล่อก็แวะมาเลยนะคะ มาตัดผมกับซื้อกาแฟมาฝากกันไปเด้อคาปูชิโน่ไม่หวานนะจ๊ะหวานน้อยจ้า มาถึงตอนนี้ก็สิอำลาพาจากเด้อพี่น้องพาเบิงบรรยากาศยามแลงแดดลมลมตกบ้านเฮาเนาะช่วงห้าโมงหกโมงเย็นพี่น้อง ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ขอให้รอดปลอดภัยจากโควิดเด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า